พี่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อแววจ้ะ
พี่แววเนาะ
จ้ะ
ก็เห็นว่าเคยทานโสม
ค่ะทานโสมค่ะ
นะวันนี้อยากอยากทราบว่าเมื่อก่อนเนี่ย พี่แววมีปัญหาสุขภาพอะไรทำไมถึงต้องทานโสม นิดเดียวจ้ะพี่แวว
ปอดไม่ค่อยดีค่ะปอดแล้วก็ตับด้วยค่ะพอดีเสริมสวยนะคะพอดีเออสารเคมีน่ะมันเข้าในร่างกายเนาะพูดธรรมดาก็ได้เนาะ
ค่ะ จ้า
ที่นี่ก็เลยเกิดปอดดำและเอ็กซเรย์สิบครั้ง
อืม
พอดีมาเจอโสมตัวนี้นะคะตอนนี้ก็อยู่กับประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วค่ะครั้งแรกก็กินประมาณอยู่ เก้าขวด ก็หายเลยนะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็ มันเป็นอะไรที่ว่ากินด้วย ได้เงินด้วยค่ะ
เป็นเงินได้ด้วยแล้วแล้วที่อะไรนะปอดดำเนี่ยไปเป็นยังไงอาการ
ค่ะ เอ็กซเรย์สิบครั้งอาการนี่ จะไอแบบละโหล
อืม
จะไอแบบละโหลแบบว่าไอแล้วเวลาเราหยุดแล้วมันหยุดไม่ได้นะเพราะว่ามันกระตุ้นมาจากข้างในพอดีหมอบอกว่า
ค่ะ
ปอดนี่ไม่ดีใช่ไหมเพราะว่าอยู่ต่อไปก็กลายเป็นมะเร็ง กลายเป็นมะเร็งพอดีรักษาทันก็ได้โสมตัวนี้แหละค่ะ
อือฮึ จ้ะ
รักษาแล้วดีขึ้นดีขึ้นค่ะ
พี่พี่ พี่แววทำทำเสริมสวยมากี่ปีครับพี่
ประมาณสี่สิบห้าปีค่ะ
โอ้โห
สี่สิบห้าปี
เนาะ จ้ะ
หมอบอกให้เลิกทำเลิกไม่ได้เพราะว่าต้องหากินค่ะแล้วก็
ค่ะ
มีโสมตัวนี้ช่วยมาค่ะ ตอนนี้ตามหาแล้วมาเจอใหม่อีกครั้งค่ะ
มาเจอมาอีกครั้ง วันนี้เจอโสมอีกครั้งจากผู้นำของเราเนาะนะคะ
ค่ะ
ที่เห็นนะคะเนี่ยทางแม่ทองด้วยนะคะ ได้หลายท่านเนาะนี่เลยค่ะ ให้พี่แววใหม่นะคะ จะได้สุขภาพด้วย แล้วแล้วเห็นว่าลูกลูกเป็นอะไรคะที่ทานโสมด้วย
ลูกลูกเลือดจมูกออกค่ะ แบบเป็นทีนึงก็ต้องวิ่งโรงพยาบาลกระทันหันค่ะต้องมีเงินหมื่นไปรักษา
ค่ะ อืม
พอดีทานตัวนี้ก็ไปกับแม่ก็เลยหายเลย
เลือดเลือดออกที่จมูก
ค่ะที่จมูกเส้นเลือดแตกเลือดฝอยแตก
เส้น เส้นเลือดฝอยแตกที่โพรงจมูกอะนะ
ค่ะ ค่ะที่โพรงจมูก เขาบอกว่าถ้าจะออกออกออกบ่อยๆครั้งมันจะไม่ดีเพราะว่าเลือดในร่างกายเราจะหมด
แล้ว
แล้วก็จะหยุดการทำงานแบบไม่ดีขึ้นนะคะ
อ๋อ เลือดออกโพรงจมูกออกที่เยอะเลยเหรอพี่แวว
ออกเป็นกระโถนเลยออกเป็นถังอะ
โอ้โห
แต่นี่เดี๋ยวนี้หายแล้วดีขึ้นแล้วโสมตัวนี้ค่ะ
ตอนนี้หายแล้ว จ้ะ
ค่ะ
ลูกกี่ปีแล้วนะตอนเนี้ย
สามสิบสามปี
หนูดีใจไหมพี่ได้สมช่วยครอบครัวเรา
ดีใจค่ะดีใจค่ะ
ยินดีได้รู้จักพี่แววขอบคุณจ้ะพี่แววเนาะความมั่นใจกับสมเราจ้ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผู้นำทุกท่านสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยายจูเนาะอาจารย์กิติจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ้าว
อันนั้นทางโน้นน้องพร
น้องพร
โอเคจ้าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสวัสดีค่ะ